สาวโพสต์เรื่องของพิมรี่พาย สาวเจ้าของโพสต์ ทนไม่ไหวหลังดราม่าหนักเรื่องบริจาค พิมรี่พายวัดเงินครึ่งล้านติดตั้งไฟฟ้าบนดอยเติมฝันให้กับน้องวัยเด็กๆชาวเน็ตชื่นชม พิมรี่พาย วัดเงินครึ่งล้านติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ฟ้าบนดอยเติมฝันให้กับน้องๆวัยเด็กๆหนึ่งเรื่องดีๆที่แชร์กันถล่มทลายกันสำหรับ พิมรี่พาย แม่ค้าอินเทอร์เน็ตไอดอลที่ผันตัวมาเป็นนักร้องมีผลงานเพลงฮิตอย่าง อย่าแนะนะคะ ที่ติดหูมากในตอนนี้ โดยเธอนั้นก็นักจะทำงานหาเงินจากการ หารายได้ของเธอได้ช่องทางคนอยู่เสมอ สุดพิมรี่พายได้เผยคลิปสุขสันต์วันเกิดพิมรี่พายจัดใหญ่ให้กับน้องบนดอยสูงที่เธอ และ ทีมงานพากันไปที่หมู่บ้านแม่เก็บ นาเกี่ยว ออกก้อย และจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำของไปแจกเด็กๆที่หมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ลูกแคบจนเด็กๆมองไม่ออกว่าความฝันตอนนี้โตอยากจะเป็นอะไร รวมถึงได้ ชิมอาหารที่ทำมาจากหมู่บ้านด้วยเครื่องอุปกรณ์ที่มีซึ่งเด็กๆในหมู่บ้านไม่เคยได้กินไข่เจียวด้วย ช้ำ